กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลา จักโมงวะเจ็ดโมงพี่น้องเอ้ย เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งนี่แหละแล้วเรื่องกับบริเบิงโมงตอนนี้ก็กำลังสิกลับไปบ้าน นาโมงพี่น้องเพราะว่าสิมีเวียกมื้ออื่นตอนเช้าพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิแวะกินข้าวนำแม่เฒ่าก่อนแล้วก็ จึงสิกลับ ปีใหม่เป็นอะไรกันเนาะพี่น้องเฮานี่ โศกมานละบ่ มื้ออื่นก็สิแวะเอาแบ่ให้ญาเตียงพี่น้องเอ้ยญาเตียงเพิ่นสิไปอัน สวรรค์น้ำมื้ออื่นนี่เบาไก่เพิ่นสิไปเวียกอยู่สวรรค์มื้ออื่นนี่ กี้กู
เออเออเออ
ยัง ยัง ไม่ได้ยัง
มาหาคนทางนี้ทางนี้
เอามาคือบ่ไปนี่อีพ่อซะ
เออเราเราคิดว่า อีพ่อได้ขี่รถเนี่ย
สบายดีป่ะลุง
บอกแล้วว่าได้ไร
ทางนี้ทางนี้เราเราเราห้องอีพ่อเราคิดว่าเป็นอีพ่อเนี่ย
บอกอ่ะสบายดีเลยไอมีคนงามลูก
สบายดีเด้อ
สมีกับไข่พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่อยากป้าเพิ่นไว้ก็เลยสิเอาเพิ่นเมื่อบ้านน้ำมื้อนี้ เมื่อบ้านตอนค่ำๆแม่กินข้าวได้แม่เฒ่ากันบ่เฮ้ย
เออไม่
สิได้แว่เข้าตลาดตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย ลืมยาให้แซมมี่พี่น้องเอ้ย ลืมยาให้แซมมี่ฮะ ลืมยาให้แซมมี่เขาไปเอายาให้แซมมี่ก่อน เฮ้ยแวะซื้อยาแก้แพ้ให้หน่อยเด้อเริ่มแล้วนี่ เริ่มยี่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 มาเลยนี่ เมื่อยน้ำโลกภูมิแพ้นี่พี่น้องเอ้ย เริ่มไม่ได้ชีเช้ากินยังก็บ่ได้ กินกับพิษบ่กินกับพิษอยู่หั่นแหละ โทรศัพท์แบ่งเด้อลูก โทรศัพท์เจ้าเด้ถือเอาแล้ว
นี่
เออเออจื้ออย่าบ่เบอร์แม่นะ ฮะ
บอก
มีหยังเลยโทรหาแม่เด้อ
เขาเขียนเบอร์บอก
โอ้ย
ตัวดี
เขาบ่ได้ให้เขียนเบอร์เขาให้โทรโลดเฮ้ยเขาให้เขียนเบอร์บ่มันถามข่อย เขาให้ข่าวทางไหนข่าวทางงานอาเม่ก็ได้ติเฮ้ย
อืม ประมาณนี้
เออข่าวทางงานอาเม่ ข่าวตลาด
ซื้อมาตัวกุญแจเขาอ่ะ
ถือมาแล้ว ข่าวตลาดต้นมืดๆพี่น้องเอ้ย ไอ้อ้วนคือว่าไอสิกินกะแลมบ่ลูก บ่ลูกล่ะ คือว่าลูกไอเฮ้ยบัดเมื่อไรแวะซื้อบัตรเติมเงินให้ข่อยหน่อยเด้อบัตรเติมเงินข่อยก็บ่มี เขาเจ้าเสียข่าวอยู่บ่เนาะเฮ้ยเนาะ ขอข่าวนำเขานี่แล้วเนาะ เด็กน้อยถ่ายอยู่นี่เด้อลูกเด้อแม่เข้าตลาดแป๊บนึงเด้อ
แย่หลุดลาย ก็บอกบอก
บ่ผมขอไปนั่ง
เฮ้ยปินมาสิสิอันนี้สิแคบรูป เห็นอะไร
เอาได้ครับผม
นี่ข่าวทางนี้ก็ได้เฮ้ย
นะ
นี่นี่ทางนี้ นี่เขาเจ้าบ่ได้หลอกนี่เอ้ยยู่เขาโลด เออแก้ออกผายนะ ตายแล้วเขาสิเจ้าสิบอกว่าบุกลูกบ่เฮ้ยแบบนี้นะ บุกตลาดของตอนค่ำพี่น้องเอ้ย
จะจะ
ขอข่าวหน่อยเด้อ บุกตลาดตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย ลืมยาให้สามีแล้วก็สิเขาไปเอาของหน่อยหนึ่ง
เจ้าใช่เหรอ
หึ
เจ้าเจ้า
เต้บอกเขาเจ้าเด้เขาเจ้าอยู่หัน โอ้หันน่ะก็บ่ได้ปิดเนาะค่ำมืดเลยเนาะ
เดี๋ยว
เป็นหยังเนาะเฮาเข้ามาหันซื่อๆเฮาบ่ได้ บ่ได้แม่นผู้อื่นเนาะ รักเธอนะ รักเธอรักเธอตลอดไป โอ้คนย่างไปย่ามอยู่นี่
ย่างนี่บ่
แม่นแล้วจ้า บุกตลาดตอนค่ำๆพี่น้องจ้าเฮ้ยใครข้างนี้เฮ้ย นี่อากระแจอยู่ตรง นี้ เหนื่อยพี่น้องเอ้ย
ข้างนี้บ่เท่า
นี่ข้างนี้เฮ้ย ข้างนี้ หรือว่าสิคล้ายข้างนะบ่
ข้าง
ข้างนี้แล้วยาสมีนะ
บ่
ไปข้างนี้ก็ได้ มื้ออื่นนี่ปิดหานมือหนึ่งพี่น้องเอ้ย เบาไก่สิพาไปเที่ยวมื้ออื่นนี่ <laughs> ไปเอาให้แม่กระเป๋าให้บอซิงนะค่ะสิเอากะ กระเป๋านะ เอายาให้สมีเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวไก่ก็ได้กระเป๋าซองหน่วยจักสิมาฝากไผพี่น้องเอ้ย
ชยาและ
เอาแล้วจ้า ไปไปพี่น้องเมื่อบัดน้ำมงน้ำกัน
เดี๋ยวว่าซื้อไปที่เขาไม่เขา
อันโทรหาย่ากินนี่ย่าว่าได้แล้วบ่แนวใส่อันแบ่นะ แล้วเรื่องว่าได้แล้วโอ้ยย่ากำลังเฮ็ดกินบ่ว่า เมื่อกะคิดว่าสิบ่ได้เมื่อว่าบ่ได้ซื้อซีนมาฝากซ้ำโอ้ยบ่ไปยังมาโลดอันย่ากำลังเฮ็ดกินอยู่เพิ่นว่า พอดีแหละมาก็พอดีกินข้าว เฮานี่สิได้กินก่อนนี่ติบัดนี้นะ
ชยาเราเห็นแล้ว
เธอเมื่อเจ้าอยากอีกบ่
เดี๋ยวไม่
เจ้าน่ะอยากอยู่แล้วเจ้าน่ะ <laughs> โอ้สิป้าคือมันรวยแท้กระเป๋าสองหน่วยพู คือมันรวยแท้ ใส่ถุงหนึ่งบ่หมดบ่น่ะต้องใส่ถุงที่สองบ่เฮ้ย ป้าเบาไก่รวยแท้พี่น้องเอ้ย เอาเครื่องตอนหัวค่ำย่านนั้นผู้ยามเขาเจ้าหายกับพ่อแห้งพี่น้องเอ้ย เขามาดึกมาดื่นหลาย ซื้อบ้านหานะแม่ก่อน
อ่าเดี๋ยว
ไปพี่น้องไปกินข้าวพี่น้องโอ้
เขาอยาก เขาอยาก
ย่านบ่จะพ่อจะไปนั่งน้ำกัน
เขาอยากบอกหัวทรงกลม
บ่ โอ้จะพ่อจะไปนั่งน้ำกันแม่นบ่
เขาอยากบอกหัววงกลม เขาอยากบอกหัววงกลม
ป้าพอมึงรวยลีได้สามอันกระเป๋านะมีแต่เงินล้วนๆในลูกในถุงนะ
ใส่
อืม
เดี๋ยวไว้ใช่ไหมบอกหัวทรงกลม
หืมย่านบ่ลูก
จะไม่อยากบอกหัวทรงกลม
หัวทรงกลมนี่ใส่อีกแล้วบัดนี้
อยากบอกหัววงกลม
เบิ้งแล้วลูกเอ็นมันดู
บ่หัววงกลมนี่ใส่
เอ็นมันดูพอโยนกระจกเออ
หัววงกลมมึงเกมนี่
แม่ซื้อให้เฮาเด้อ
เอออย่าว่าร้ายลูกสิซื้อให้อยู่อย่าว่าร้ายเขาเจ็บหัว
ซื้อให้เต็มที่แล้วเด้อ
ป้าตัว
มันใส่กับสิกับ
ซื้อให้เต็มที่เจ้าเมื่อน้ำข่อยเจ้ายังสิอยากเต็มที่อยู่
เบิด อ๋ออยากซื้อน้
เออใช่ซื้ออยู่ดอกซื้อเลยกินเด้อ
ตีตี
จิ้ว
จริงจริง
จิ้ว <laughs> จิ้วจิ้ว
ำแม่
ไปหานได้หานเก่าเขานะ
แม่
ไปซื้อขนมให้เด็กน้อยกันพี่น้องเอ้ยรู้จักเลยอยู่นะ คนร้ายช่วย ป้าคนร้ายเลย ไปลูกไปลงลง
ใส่หน้ากากไหม
ใส่ลูกใส่ใส่ไหม
ใส่หน้ากาก
ให้พ่อมึงจ่ายนะพ่อมึงเงินหลาย
ไผ่สิจ้า
เอาหน้ากากเฮ้ย เอาบักอ้วนเลยเงินบักอ้วนในทงแม่บ่อึด
อาสา ไม่เอาจะเอาไป
บ่อยากจ่าย
เอาเงินจะสามสิบไปพันผู้เจ้ากระจายเลยลูกเฮ้ยผ่านปากเขาบอกเฮ้ย
เอ้า อ้าวไปสาลง
ข่อยเว้าโยข่อยเคยให้เจ้าจ่ายบ่ เออเนาะ เขาคือแม่เคยให้เพิ่นจ่ายเงินสามสิบไปพันนะ เออบ่อยากจ่ายโฮมไว้บ่ลูกบ่โฮมไปซื้อหยังลูก
เขาไม่ใช่รีโว มันอยู่เฮือน
โอ้เอาไม้สมีเนี่ยลูก
เขาไม่ใช่รีโว
นี่เฮ้ยนี่นี่
แม่
นี่แบบเดียวกันหั่นแหละค่ะมันเป็นกล่องใหญ่ตัวนี้เออ เบิ่งมันมีหลายรสชาติเบิ่งเลือกรสชาติ
แม่
ตัวละรวม
เอาตัวรวมนี่เป็นยังไงบ่แซ่บกว่าบ่
แบ่งสิซื้ออันนี้
เออแล้วเรา
นี่เฮ้ยเอาตัวรวมนี่เถ่า
กินได้
มันจังแซ่บ ยังมีวิตามินหลาย
มียังกินไม่ได้ลูกไอติมนะ กินน้ำคนใหม่ลูก
จะมีกินไอติมบ่ได้จะมีสีอันนั้น จะมีไอด้วยลูก
หนูไม่กินน้ำผลไม้หนูจะกินขนม
กระแลมน่ะอย่าเพิ่งเอาบัดเมื่อจังเอามันสิเปื่อย <laughs> เผื่อเราเผื่อเราสิกินเออบัดเมื่อจะให้เรามาเลือกเอา เพิ่นน่ะเฮ้ยขอสิเอาเงินเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นบ่มาเพิ่น
เออ
ไปพูดไปเด้ จับเอาจับเอาได้กัน
เอาลูกอ่ะใส่กระตา เอาเหนือว่ามันเด้อ
นี่ขนาดทงน้อยยังสาวพัน
อืม
ของเฮาทงใหญ่สามสามทงตัวนี้ สอง เอานี่แม่ขนมเอาเอเซ่นี่ไปยังจุบ่ไอนี่ นี่นี่เอารสช็อกโกแลตนี่ลูกเอาบ่ อายุ อ่ะกินตัวใดซะ เอาตัวใด
เอาลูกเถาหากินเถา
เห็นไหม เจะอยากตัวใดเอาตัวเจ้าอยากนะโลด เอาบ่แบบอันของเถาตัวเจ้าอยากมากนี่เอาบ่นี่ ตัวเจ้ากินน้ำเถามือนะ ตัวเจ้าว่าแซ่บนะเด้
แม่เอามาซื้อเลย
เอาไหมลูกเอาลูก
บ้า
ฮะ
มาได้เลย
เอาไหม เอาไหม เอาไปทูหน่อยก็ได้ลูก
กินบ่หมดดอก
ถุงสิบห้า เออแหละ
เจมี่ คือว่าเป็นธงแบบนี้ลูก นี่ เป็นธงแบบนี้ก็
ช็อกโกแลต
มักองุ่นก็แซ่บ นี่เอาเป็นธงแบบนี้มันจึงเป็น
ช็อกโกแลต
เดสช็อกโกแลตสีบัวค่ะเออค่ะแหละ
สองสิบสองอัน
นี่เพิ่มวะ เอาละ
เอาไอติม
เฮียแบงค์เอา
เก็บเอา เก็บ
แบงค์ได้ยังเฮียแบงค์
โอ้เก็บเอาเก็บ
เอาแม่
โอ้คือได
ขนมยาสีฟัน
เออไปเอานมให้หน่อยเฮ้ย เอานมให้หน่อย
สีฟันโดนไปห้าสามมาเลย
เอาแบงค์
เออเอานมจากสองสามแพ็ค นี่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 เอาตัวนี้
สองแพ็คว่าแล้ว
เอา ให้บักแบงบักโอม
เรื่องไทยเมายัง
เออ <laughs> กำลังสิมาบ้าน
ครับเด้อก็บ่ได้ เออ
เออ
ไว้มาก่อนแล้วเมาไง
ว้า
<laughs>
ไปต่อประมาณต่อบ่
โอ้
เออเลิก
เมื่อกัน
เออ
มาซื้อยังไง
ซื้อนมเนี่ย
เออ
เอายังเจ้าสาวยัง
ก็
เจ้าบ่กินบ่
นั่งนี่ยังพูดให้
เออไปซะ พอละ
เอากินเขาก็ไม่ใช่
อยากได้อันนี้
จะมาแล้วจะเมื่อยยังไงยังบ่เห็นเลยนั่งก็บ่เห็น
เอา
บอกนั่นมาก่อนได้ป่ะ เมื่อไรมัน
อะไร
เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนเด้อ
เอาคือกันเอาเลย
ไปไล่เงินก่อนพี่น้องเอ้ยกราบสบายดี
เอ้า